นี่สวัสดีค่ะวันนี้นะคะที่พักหลักร้อยของเราค่ะก็พามารีวิวโรงแรมอีกหนึ่งที่นะคะที่นี่ มีคนแนะนำมาค่ะตอนแรกเราก็ไม่รู้หรอกนะคะว่ามีโรงแรมดีๆแบบนี้ด้วยแล้วก็ราคาถูกอีกแล้วนะคะที่นี่เราอยู่กันที่P1 House พิษณุโลกนะคะก็ ที่นี่ราคา คืนละ 500 ถึง 600 บาทนะคะก็ในช่วงนี้ของเรานะคะที่เปิดประตูดูห้องนะคะเราก็เปิดเข้ามาปุ๊บนะคะสิ่งแรกค่ะที่อยู่ทางด้าน ขวามือของเรานี่คือตู้เสื้อผ้านะคะถัดจากตู้เสื้อผ้ามาก็จะมีเป็นชั้นวางของนะคะใหญ่มากแล้วก็มีตู้เย็นด้วยนะคะในตู้เย็นเนี่ยก็มีอะไรไหมไม่มีนะคะมีน้ำเปล่าที่เอาใส่ไว้ให้1ขวดแล้วก็อยู่ข้างนอกอีก1ขวดนะคะ หลังจากตู้เย็นแล้วค่ะนี่เลยก็จะมีเป็นชั้นวางของนะคะวางเสื้อผ้าวาง ของใช้ของเรานะคะแล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งนะคะสำหรับแต่งตัวกระจก1บานแล้วก็นี่ค่ะมีทีวีด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาทดสอบทีวีของเราหน่อยนะคะเพราะว่ามันต้องอยู่เป็นเพื่อนเราทั้งคืน เปิดแล้วค่ะ มาแล้วนะคะ ปั๊บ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  นี่ ก็ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ อาจจะอยู่ที่ เคเบิล จานที่รับนะคะ ทำให้มีปัญหาในเรื่องของภาพและเสียงนิดหน่อย แต่ไม่มากค่ะ หาไปเลยเดี๋ยวก็น่าจะเจอช่องที่ดีๆนะคะ เอาละค่ะก็ ทีวีแล้วนะคะด้านนี้ก็จะมีปลั๊กไฟอยู่ที่ข้างกระจกนะคะสำหรับสาวๆที่จะแต่งตัวไดร์ผมตอนเช้านะคะ มีเก้าอี้สำหรับทำงานด้วยนะคะแล้วก็ด้านนี้ค่ะเตียงนอนของเราด้านข้างเตียงนอนก็จะมี โต๊ะวางของเช่นเดียวกันนะคะอยู่ที่ข้างหัวเตียงมีสวิตช์ไฟนะคะ ด้านหัวเตียงเนี่ยก็จะ แต่งด้วยหลากสีนะคะดูเป็นแบบ สดใสสดใสหน่อยนะคะที่นี่เขาเน้นเป็นแนว วินเทจนะคะแล้วก็มีเป็นแนวบูติกด้วยนะคะน่าสนใจเลยแล้วก็ นี่เลยค่ะมีโคมไฟอยู่ที่หัวเตียงนะคะ ด้านนอก ของโรงแรมนี้นะคะถ้ามองจากด้านนอกเข้ามาเนี่ยจะดูเหมือนเป็นตึกแถวนะคะ เหมือนจะโทรมๆด้วยซ้ำแต่พอเข้ามาด้านในนี่ ที่สุดเลยนะคะตกแต่งได้ดีมากเก๋มากนะคะก็เพราะฉะนั้นอย่ามองอะไรแต่เพียงภายนอกนะคะ ทีนี้เรามาดูห้องน้ำกันบ้างค่ะเพราะว่าก็เป็นที่สำคัญอีกที่หนึ่งของการเข้ามาพักที่พักนะคะห้องน้ำนะคะเปิดเข้ามาปุ๊บซ้ายมือจะเป็น ชักโครกนะคะนี่แล้วก็มีเป็นกั้นด้วยระหว่างโซนเปียกกับโซนแห้งนะคะแล้วก็อ่างล้างหน้านี่เก๋ไก๋นะคะ มีด้านนี้เลย ในห้องน้ำมีอะไรให้บ้างนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ มีทิชชู่ แล้วก็มีสบู่ก้อนแล้วก็แชมพูด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ไม่ได้เตรียมมานะคะ ทางโรงแรมก็มีให้เพียงเท่านี้นะคะ แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ ด้านหน้าโรงแรมมีเป็น ทั้งเซเว่นนะคะ แล้วก็ร้านขายมินิมาร์ทต่างๆ มากมายนะคะ ก็สามารถไปหาซื้อข้าวของเครื่องใช้กันได้และที่สำคัญที่ P1 House ตรงนี้เนี่ยเป็นแหล่งทำเลที่ดีมากนะคะ เพราะว่าที่นี่นะคะ ด้านหน้าถัดจากโรงแรมไปนิดเดียวนะคะ ก็เป็นตลาดโต้รุ่ง สามารถหาอะไรกินได้แทบจะทั้งคืนนะคะ แล้วก็มีเซเว่นด้วย เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวอดอยากถ้าอยู่ที่เนี่ยเป็นจุดที่เหมาะกับการเข้าพักผ่อนของคนที่มาทำงานมาต่างจังหวัดมากๆ เพราะว่าสะดวกสบายทั้งเรื่องของการหาของกินต่างๆ นานานะคะ แล้วก็การเดินทางก็ไม่ลำบากด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นใครสนใจลองเข้ามาพักที่นี่ดูนะคะที่ P1 House นะคะ จังหวัดพิษณุโลกอยู่ในตัวอำเภอเมืองนะคะ ใกล้ๆกับโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้ตลาดโต้รุ่งด้วย เดี๋ยวลองติดต่อสอบถามกันทางเบอร์โทรได้ ราคาห้องพัก 500ถึง600 บาทต่อคืนค่ะ ไปละค่ะสวัสดีค่ะ